แชร์
ค่ะ
แชร์ค่ะเชิญค่ะ
จากที่ไป นะคะ
ค่ะ
เดิมทีก็จะเป็นภูมิแพ้เนาะไอตลอดอะค่ะ
ค่ะ
ไม่มีว่า ค่ะภูมิแพ้เจออะไรก็ไอแต่พอมาเข้าระบบตรงนี้ไม่ไอแล้วค่ะ
ค่ะยินดีด้วยค่ะ
น้อมกราบบารมีเจ้าค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวขออ่านตรงนี้ขอแชร์เรื่องราวของเครื่องพลังควอนตัมเมกแป๊บหนึ่งนะคะ MSR เครื่องพลังควอนตัมเมกนะคะคือเครื่องมือที่ประดิษฐ์ขึ้นมาโดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ซึ่งต้องใช้ศาสตร์หลายด้านเช่นฟิสิกส์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์พลังชีวิต พุทธศาสนาและจิตวิญญาณ มาช่วยในการเชื่อมโยงพลังงานต่างๆเชื่อมโยงพลังงานต่างมิติซึ่งเป็นพลังงานควอนตัมในระดับจิตวิญญาณ พลังงานนี้นะสามารถเชื่อมต่อกับพลังงานชีวิตของมนุษย์โดยใช้จิตและความคิดเป็นตัวเชื่อมแต่ต้องเป็นจิตที่มีความว่าง และความสงบนะอย่างสูงสุดจึงสามารถเชื่อมโยงกับพลังงานควอนตัมนี้ได้ จากข้อจำกัดในเรื่องนี้ท่านมาสเตอร์จึงได้คิดค้นและประดิษฐ์เครื่องควอนตัมเมกขึ้นมา โดยในนี้มีองค์ประกอบของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ขับเคลื่อนไหลเวียนอย่างเหมาะสมเพื่อเชื่อมสมาร์ทกับพลังควอนตัมในจักรวาลต่างมิติ และสามารถผสมผสานพลังควอนตัมกับพลังชีวิตเพื่อที่จะทำการเชื่อมต่อกับพลังชีวิตของมนุษย์ได้ เพียงแค่ผู้รับพลังมีความสามารถในการสัมผัสพลัง สามารถสัมผัสพลังชีวิตและทำร่างกายให้สงบและจิตให้ว่าง ซึ่งการทำวิธีนี้เปิดโอกาสให้คนทั่วไปสามารถเข้าถึงแหล่งพลังงานนี้ได้ง่าย อย่างง่ายดายและปลอดภัยได้ผลลัพธ์ในทันที กลไกในการเชื่อมต่อพลังงานต่างมิตินี้จำเป็นต้องเชื่อมโดยใช้รหัส 16 หลักในการเปิดรับสัญญาณในการเชื่อมต่อด้วยอันนี้มาสเตอร์จะอธิบายต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ คุณสมบัติอันวิเศษของพลังต่างมิตินี้มีความสามารถในการเข้าไปเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมในทุกอนูเซลล์ ลึกไปจนถึงระดับ DNA จนทำให้อวัยวะหรือเซลล์ในส่วนที่มีปัญหาค่อยๆเปลี่ยนแปลงฟื้นฟูดีขึ้น จึงทำให้เซลล์ที่เสื่อมโทรมไป กลับมาเป็นเซลล์ที่อ่อนเยาว์ทำให้มีสุขภาพที่แข็งแรงและอายุยืนยาวค่ะนี่ก็คือเป็นเครื่องพลังงานควอนตัมเมกนะคะของท่านมาสเตอร์ที่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อมวลมนุษย์นะคะโดยเฉพาะชาวสยามก่อนเลยนะคะ1 ล้านรหัสแรกนะคะเนี่ยคนไทยเนาะโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยมาก่อนเป็นคนไทยที่อยู่ทั่วผืน โลกนี้ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่เนาะ ก็สามารถที่จะมาเข้าใช้พลังงานนี้ได้นะคะ คราวนี้วิธีการรับพลังง่ายๆนะพูดคร่าวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวท่านมาสเตอร์เนาะก็จะนำพาเราปรับธาตุนะสัมผัสพลังนะคะแล้วทุกคนต้องพูด login ก็หมายถึงว่าทุกคนต้องจำรหัส 16 หลักให้ได้นะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือ MSR scan me นะคะก็คือให้เขาสแกนเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพูดคำว่า repair me นะเลือกประโยคเดียวนะคะ repair me และให้เราทุกคนนะคะ น้อมจิตน้อมใจนำพลังงานนั้นไปซ่อมแซมณจุดที่สำคัญสำคัญ หากคุณมีปัญหาที่สมอง คุณก็ไปโฟกัสตรงนั้นโดยใช้จิตนำใช้ความคิดนำนะคะ แต่ใช้ประโยคเดียวคือใช้ว่า MSR repair me นะคะ แล้วก็จะมีขบวนการต่างๆ เดี๋ยวมาสเตอร์จะนำพาให้ทุกคนผ่อนคลายสบายๆนะคะ สบายๆ จัดท่าทางให้เรียบร้อยนะคะ